สวัสดีครับร้านพิเนตออดิโอนะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับ หรือว่าท่านจะสนใจตู้อเมเจอร์นะครับ มีทั้งหมด 4 ใบนะครับ สนใจก็สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ใบละ 18,500 บาทนะครับ ตอนนี้มีอยู่ 4 ใบนะครับ หรือว่าจะเป็น power amp นะครับ C 2002 C 4,800 นะครับ ตัวนี้นะครับ C 1800 ราคาอยู่ที่นะครับ 7,900 บาทนะครับ 4,800 นะครับ หรือว่าก็เป็น C 3,600 นะครับ ราคาอยู่ที่ 13,000 บาทนะครับ มีอยู่ 3 แท่นนะครับ หรือว่าจะเป็น C 2,200 ราคาไม่รวมส่ง 9,000 บาทนะครับ มีอยู่ 5 แท่นนะครับสำหรับท่านที่สนใจมองหานะครับ ก็แวะมาชมได้นะครับ สินค้ามือ 2 สภาพเดิมๆนะครับ เยี่ยมเยี่ยมนะครับ หรือว่าจะเป็นไซเบอร์ 14D อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็ราคา 28,500 บาทนะครับ แล้วก็สนใจท่านสนใจตัวไหนนะครับ ก็โทรสอบถามได้นะครับ อย่างนี้นะครับอย่างวาเทคนะครับชิว 5,000R อย่างนี้นะครับ 4 Channel นะครับ หรือว่า 5,000 RMS นะครับ หรือว่าคมสันนะครับ คมสันนี่ครับ คมสัน 3,600 นะครับ หรือว่าจะเป็นโปรยูโรเทค MB 8000 นะครับ หรือว่าเป็น TK นะครับ ต้นคูณ 8,000 ตัวนี้นะครับ สามารถขับได้ข้างละ 8 เลยนะครับ ต้นคูณตัวนี้นะครับ TK นะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ราคาบ้านๆนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกทาร์ปนะครับ i 4000 อย่างนี้นะครับ สภาพครับ สวยนะครับเดิมๆนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ 13,500 บาทนะครับ เมกา 9,400 Pro นะครับ 9,200 นะครับ สนใจก็แวะมาสอบถามได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ 095-224-6497 นะครับ นี่นะครับไซเบอร์ 14 ไซเบอร์ 9D อย่างนี้นะครับ มีหลายแท่นนะครับ หรือว่าจะเป็นไซเบอร์เหมือนกันนะครับวาเทคไซเบอร์ 10 คิวอย่างนี้ 4 channel นะครับ มีอยู่ 3 แท่นนะครับ สนใจก็สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ สภาพสวยงามมากนะครับ ใหม่ๆ เยี่ยมๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สนใจก็ แวะมาชมได้นะครับ หรือว่าสอบถามได้นะครับ สติกเกอร์ไม่ขาดนะครับ ราคานี่บ้านๆนะครับ 30,000 บาทครับ4 Channel นะครับ สนใจโทรเลยนะครับ 095-224-6497 นะครับ สภาพนี้สวยนะครับ หรือว่าจะเป็น mix นะครับ mix มีทั้ง mix ดิจิตอลนะครับ mix ดิจิตอลก็มีนะครับ ของ Soundcraft นะครับ UI 16 นะครับ สนใจพวก mix ก็แวะมาดูได้นะครับร้านพิเรศออดิโอนะครับสำหรับวันนี้เปิดนะครับ หรือว่าจะเป็นพวก EQ เอ่ยนะครับคอร์สนะครับมือสองนะครับ ก็มาดูได้นะครับ หรือว่าจะเป็นปลั๊กไฟนะครับ ก็พอมีให้เลือกอยู่นะครับ 0952246497 ครับ ร้านพิเนตออดิโอนะครับ สนใจก็สอบถามได้นะครับโทรเลยนะครับ 0952246497 นะครับ หรือว่าจะเป็นคอร์สนะครับคอร์สอนาล็อกนะครับวาเทคนะครับ ตัวนี้นะครับ วาเทค BTC 318i นะครับ นี่ครับของทาดาก็มีนะครับเอฟเฟก มีเพียบเลยนะครับ สนใจโทรได้นะครับ 0952246497 นะครับ หน้าไลน์ หรือว่าจะเป็น D4 D5 ดูเลยนะครับ คอร์ส DBX แท้มหาจักรนะครับ ทั้ง EQ นะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับ 3,600 VZ นะครับ 5,000 VZ นะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ 0952246497 นะครับ สำหรับท่านที่สนใจนะครับ คอร์สแท้นะครับมหาจักรเลยนะครับ สนใจโทรเลยนะครับ 0952246497 นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับเป็นโดเย่นนะครับ นี่นะครับ หรือว่าจะเป็นคอร์สนะครับดิจิตอลนะครับหรือว่าจะเป็น BSS อย่างนี้นะครับเป็นของ AJ Audio Jockey นะครับตัวนี้นะครับราคา 14,000 บาทนะครับ BSS นี่ก็ 20,000 บาทนะครับตัวนี้นะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ 0952246497 นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับ ก็มีหลายอย่างอยู่นะครับ Power Amp นี่นะครับ ยามาฮ่านี่นะครับแท้นะครับตัวนี้แท้ สนใจโทรเลยนะครับ 0952246497 นะครับ นี้ก็พอมีนะครับพอมีให้เลือกนะครับตู้ดอกเสียงกลางนะครับ พอมีนะครับ อีมีแนนก็มีนะครับอีมีแนน ดูนะครับดอกอีมีแนน อีมีแนนนะครับตัวนี้ นะครับ 095-224-6497 ครับร้านพิเนตออดิโอนะครับสนใจก็ สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็นดอกนะครับดอกก็พอได้นะครับ พอมีอยู่นะครับดอกมือสองนะครับ Challenger 1,200นะครับ มันจะเป็นเสียงกลองนะครับ สนใจโทรเลยนะครับ 095-224-6497 ครับ ร้านพิเนตออดิโอนะครับหรือว่าสินค้ามือหนึ่งนะครับ ก็ดูได้นะครับ 095-224-6497 ครับ นะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับร้านพิเนตออดิโอนะครับ